สวัสดีครับ วันนี้น้องเบฟมาอยู่ที่สยาม Amazing Park ดูสิ
เรียกกันว่า
ล่าสุด
สยามพาร์ค
siampark ซิตี้นะ นี่เขาจัดธีมสวนสนุกนะ นี่ ตรงนี้เริ่มเสร็จแล้วนะ เสาชิงช้านะครับ นี่ อันนี้จะเป็นธีม เอ่อ ไดโนเสาร์สวยมาก ครั้งที่แล้วมายังไม่เป็นแบบนี้เลยนะ อันนี้ทำใหม่นะ ดูสิ oppabrave กำลังตื่นเต้นมาก ๆ เลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะว่ามีอะไรบ้าง โอเค สวนสยามด้านในแล้วนะ นี่ม้าหมุนสองชั้น signature วันนี้จะเล่นอะไรอันดับแรกครับ
เออ เดี๋ยวหาของเล่น นี่น้ำหมุน
ม้าหมุนเลยนะ นี่มีบูมเมอแรงด้วยตรงนี้
ถ้าเราผ่านเครื่องเล่นนี้ไปได้ทุกอย่างจะไม่เสีย
โอเค ถ้าเราผ่านเครื่องเล่นนี้ไปได้ ทุกอย่างจะไม่เสียวแล้วใช่ไหมม้าหมุนเนี่ย โอเค ไป เราไปหาทางขึ้นกันเลย
เล่นชั้นหนึ่งดีกว่า
โอเค
ชั้นสองเขาห้าม
เหรอ จะไปดูกัน
นั่งชั้นหนึ่ง ตัว
นี่ภายในก็ปรับปรุงสวยงามแล้วนะ
แทนที่เมืองไทยก็คือที่นี่ ไปเราไปตรงตรง่นั้น
นี น้องเบฟขึ้นมาที่ม้าหมุนแล้วนะ นี่อันนี้นั่งม้าตัวใหญ่นะครับ น้องเบฟจะนั่งเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูใช่ไหมคะว่านั่งที่ถูกต้องไปแล้ว
นั่งอย่างนี้ ตรงนั้นมีงูแมลง
ใช่ ตรงนี้มีบูมแมลงด้วยนะ
มันจะเป็นตาสามรอบ
ตีลังกาเลยนะคะ เบบครับหันมาหน่อย บ๊ายบาย เบบเกาะดีๆนะครับ เบบเกาะดีๆนะครับ
ตรงนั้นมีวอเทค
นี่ม้าหมุนเป็นอย่างนี้นะครับ
ว่าเทคถ่ายก็จะ ถ่ายได้
บ๊ายบาย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หน่อยนะ บ๊ายบาย ตุ้ง